การที่จะก่อสร้างอาคารให้มีความสวยงามได้นั้น นอกจากจะขึ้นอยู่กับสถาปนิก ผู้ออกแบบอาคารแล้ว ช่างก่อสร้างก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญ ที่ทำหน้าที่ก่อสร้างอาคารให้ถูกต้องตามแบบที่ถูกออกแบบมา แบบก่อสร้างจึงเปรียบเสมือนเครื่องแปลภาษา ที่สื่อภาพอาคารในจินตนาการของสถาปนิกมาเป็นรายละเอียดแผนภาพ ให้ช่างก่อสร้างเข้าใจขั้นตอนการก่อสร้างอาคาร การเขียนแบบทางสถาปัตยกรรมจึงเป็นความรู้พื้นฐานในการเรียนรู้การใช้เครื่องมือเขียนแบบ และมาตรฐานการแสดงรูปแบบงานสถาปัตยกรรมได้อย่างถูกต้อง เพื่อใช้แบบในการสื่อสารระหว่างสถาปนิก วิศวกร ช่างก่อสร้าง และเจ้าของโครงการ ให้มีความเข้าใจในแบบก่อสร้างที่ตรงกันทำให้สามารถดำเนินการก่อสร้างอาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเขียนแบบสถาปัตยกรรม ในรายวิชานี้นะครับ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้การใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ในการเขียนแบบและร่างแบบสถาปัตยกรรม รวมทั้งการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อการเขียนแบบ และโปรแกรมจัดการงานเอกสารพื้นฐาน ในรายวิชานี้เรามีเนื้อหาทั้งหมด 8 บทด้วยกันนะครับ เมื่อผู้เรียนเรียนครบเนื้อหาทั้ง 8 บทแล้วก็จะสามารถเขียนแบบสถาปัตยกรรมพื้นฐานได้อย่างแน่นอนครับ